ね。
คนญี่ปุ่นนะคะ
いいなぁ。かわいいね。たまんないね。
อาจีจัง แกรักน้องไคโตะนะคะแกรักน้องไคโตะก็เลยมาหยอกล้อเล่น
不思議。誰だろうっていう。
誰かな聞いてるの。ちょっと見たことないの顔から聞いてみるかな。誰かな。
ね。うん。寒い寒いね。ごめんね。すいません。
大丈夫です。
寒いね。
ありがとうございます。はい。バイバイ。
風からよね。すいません。
お気をつけてください。คุณลุงเดินไปแล้ว <laughs> มีแต่คนแบบว่าเห็นน้องไคโตะแล้วก็อยากหยอกล้อเล่นนะคะไคโตะครับวันนี้น้องไคโตะจะมาซื้อไก่ย่างนะคะ ได้บัตรคิวแล้วอายะก็สั่งแล้วนะคะ นี่เป็นร้านไก่ย่างที่มาทุกวันอังคารนะคะ FC ได้คิวที่ 17 นะคะ รออีกประมาณ 30 นาที เดี๋ยวจะเข้าไปซื้อของนะคะ แล้วค่อยออกมารอคิว วันนี้ฝนตกนะคะ พายุเข้ามืดครึ้มมากๆเลยนะคะ ไม่คิดว่าเขาจะมานะคะ ไม่คิดว่าร้านไก่ย่างจะมา เพราะว่าเจ้านี้นะคะ อาทิตย์หนึ่งมาแค่ครั้งเดียวค่ะนะคะ อาทิตย์หนึ่งมาแค่ครั้งเดียว แล้วเป็นเจ้าที่แบบว่าป๊าป๊าบอกอร่อยมากๆนะคะ เพราะว่าน้ำจิ้มของเขานะคะ น้ำจิ้มแบบสูตรญี่ปุ่นของเขานะคะ อร่อยมากค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อของด้านในนะคะ เดี๋ยวพาน้องไคโตะไปซื้อของด้านในกัน จุ้งกึ้งไคโตะรอตรงนี้นะ เดี๋ยวมาม่าเปลี่ยนรถ นี่ยายาก็จะมาเปลี่ยนรถประจำเลยนะคะ เพราะว่ารถเนี่ยจะซื้อของได้นะคะ ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม้หรือว่าจะเอาไปไหว้หิ้งพระแบบนี้นะคะ FC ค่ะก็สวยงามมากๆเลยนะคะ หอมมากๆนะคะ เป็นดอกแท้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ เป็นดอกแท้ทั้งหมดเลยนะคะสวยงามมากๆเลย เห็นไหม ไคโตะดูอะไรลูก <laughs> มาซื้อเครื่องดื่มนะคะ ให้ป๊าป๊าเพราะว่าแกชอบกินแบบว่า อะไรที่แบบรสหวานๆหน่อยนะคะ เพราะว่าคนเป็นเบาหวานก็ต้อง เพิ่มน้ำตาลนะคะ นี่ ไคโตะเอาอะไรลูก เฮ้มองซ้ายแลขวา อยากกินอย่างเดียวน้องไคโตะ ไคโตะครับ กินเต็มมือเถอะวะ นะคะ องุ่นน่ากินมากๆเลย นี่พันไซมัสคาโตะนะคะ ก็จะราคาแพงหน่อยแต่ว่า อร่อยหวานฉ่ำมากๆเลยนะคะ นี่เดี๋ยวจะซื้อไปให้ป๊าป๊า โซนนู้นจะเป็นแอปเปิลนะคะ ไคโตะ สนใจอะไรเหรอลูก อันนี้เป็นลูกพลับนะคะป๊าป๊าก็ชอบกินลูกพลับเหมือนกันนะคะ FC เดี๋ยวเอาลูกพลับด้วยนะคะ ลูกละ98 เยนนะคะ20 กว่าบาทนะคะ น้องไคโตะเลือกซื้อกล้วย ไคโตะครับ <laughs> มองตาปิบๆเลยหยิบเอาละลูก ไปต่อไปต่อ น้องไคโตะเลือกซื้อผักนะคะพี่ค่ะน้องไคโตะมองใหญ่เลย เต็มแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปใส่อีกตะกร้าหนึ่งน้องไคโตะกลับบ้านกันแล้วลูก กลับบ้านกันครับ ป๊าป๊าบอกให้ซื้อไอศครีมไอติมให้ป๊าป๊าน้ำ โน่นโซนไอศครีมอยู่ตรงนู้น ล้น ล้นแล้ว ไหนเนาะไอศครีมที่ป๊าป๊าต้องการ น้องไคโตะหาแล้วลูก หาเลย ไอติมแบบไหนที่ป๊าป๊าต้องการ มีหลากหลายเลยนะคะ FC ขาของกินที่ญี่ปุ่นนี่แบบ น่าอร่อยมากๆเลย อันไหนเนาะ แบบเป็นกล่องเป็นถ้วยนะคะป๊าป๊าชอบกิน โดโคกันนะ เจอแล้วค่ะ แบบเป็นถ้วยแบบนี้นะคะป๊าป๊าชอบกินแบบนี้เนาะ นี่ อ่ะ ด้านใน นี่ค่ะ ป๊าป๊าชอบแบบนี้เลย ถามเขานะคะว่าได้หรือยังすみません、17番大丈夫ですか？โอ้はい、少々お待ちください。ได้แล้วนะคะ FC
2060円です。
はい。นี่นะคะ ขายดีมากๆเลย ฝนตกนะคะ ดูป๊าป๊าใส่อะไรให้น้องไคโตะนี่ ฮะ ไคโตะกลับมา ไคโตะกลับมาจากซื้อของป๊าป๊ากลัวน้องไคโตะหนาว ไคโตะคาวาอิ
うん、それ冷たかったからさ。
そう、おー、味すごい冷たいですか？ดูไปอ้อนป๊าป๊า ไคโตะอ้อน คาวาอินะไคโตะใส่ถุงแขนของป๊าป๊า <laughs> ไคโตะ面白いわ。何やってんの？
うん。そろそろ、そろそろ自由なんないか、そろそろ行こう。よし。よし。